ผู้สาวแบกนำทุกคน โอ้มันคือแข็งแรงแท้ ว่าอันนี้แข็งแรงแล้วนะไข่ไถนาเบิดท่งอ่ะเอา ไถผู้เดียวเหรอเรียกว่ามีไผช่วยเนี่ย
ไทยผู้เดียวเลย
ถึงไถถึงข้านผู้เดียว
แม่
แต่ว่าติดรถไถบ่เป็น บ่า เฮามาบ่ทันยามเพิ่นไถนาเนาะ แกงเห็ดปวก ปกติเพิ่นมีแต่เอาไปขายได้เพิ่น แม่นบ่ แซ่บอันนี้หอยเด้หอยกินจังได กินให้เบิ่งดูกินหอยจังไดอันนี้เพิ่นก็เฮ็ดเอาบ่
แม่น
อ๋อ
คิดเอง
เฮ็ดอันนี้เองนี่อันไม่แต่ก็ไม่จิ้ม กินเบิดฮะอันนั้นมาเลยเหรอเงามาเลยบ่
กินเบิดเลย
กินมาเลยจำแจ่วฝีมือเจ้าของ แซ่บ
แซ่บ
เยี่ยม <laughs> สบายดีทุกคนคือเข้าไปบ้านนาดีแล้วนะครับ มากินข้าวกับน้องพลอยอีกคือเก่าคือเดิมนะครับนี่
ผู้สาวไปขายหยัง
ผู้สาวมาขายยังน้อยนะ สบายดี เจ้าขายเถอะ ฮะ ขายกระปูเจ้าไปก้านเองเหรอ ซื้อเต๋อเจ้าซื้อเต๋อคือบ่เคยเห็นหน้า
ชื่อนา
ซื้อนะ อ๋อสะขายกระปูทั้งสองอันเลยเหรอ ป้าสาวเพิ่นไป สาวน้อยเพิ่นไปเก็บกระปู ครับ อ๋อน้ำมันสำเกา ไปใช้นี่เพิ่นไปขายหน่อไม้บ่
ขายหน่อไม้ส่งหน่อไม้ให้ลูกแล้ว
อ๋อไปส่งหน่อไม้ให้ลูกขาย
เอาลูกสาวเพิ่นบ่
อ๋อนี่บ่
สิแม่นละวะเรามาเว้ากัน
เบิ่งวิวเลยบ้านนาดี น้อยๆนี่มันใส่หยังใส่เบ็ด
อ่า
ป่าเบิ่งปลา
ได้ฮอดป่า
อ๋อใส่เบ็ดเลยละ ป่าได้เมื่อแล้วบ่ โอ้ยนี่มาทางเข้าบ้านนี่โอ้โห โอ้ทางขาด ขาดทางขาด ได้ขนาดหรอ แล้วก็ใส่เบ็ด ปลาน้อยๆนะใส่เบ็ดได้เฉยทุกคนเบิ่งวิวเลยทุกคนดีคนงาม อ๋อนี่เพิ่นไปเบิ่งลูกไปส่งลูกเพิ่นให้อ้ายขาย
เออ
แล้วเราพากันเข้ามา น้อยๆกันตามคนนึงนะเนาะ ไหนเบาต้อมไปแล้วบ่
เพิ่นได้แม่ บ่มีคนเนาะ เงียบกริบ
เงียบคลิปเลยคนก็ถือว่า ทุกคน มาฝากของบ้านสาวพลอยอีกแล้วมาเบิ่งกันแต่ว่าเฮาบ่ได้ซื้ออยู่อันนี้นะบ่ได้ซื้ออยู่ตลาดนาดีเพราะว่ามาเที่ยวไหนมันเบิดก็เลยซื้อมาจากบ้านอันนั้นบ้านหยังก็
มาแตน
มันแตน อันนี้เห็ดปวกบ้านนาดี 5,000 เพิ่นขาย อันนี้แกงเห็ดปวกกับหอยอันนี้ หอยนี่ เป็นเอ็ดเจียวจ้ำบ่พออยู่หอย
เรียนคิดเกี่ยวตาม
ปกติเพิ่นก็เอ็ดอยู่เนาะเอ้า ลงมือเลยแม่ครัว แม่ครัวคนสวยน้องพลอย
จบการใช้คน
วรรณดีนะครับทุกคน ให้เพิ่นลงมือเลยมื้อนี้มาฝากท้องนะเพราะว่าจะแรก นึกว่าเบาต้อมไปแล้วบัดเพิ่นไปบุญกวนควายทั้งสองคน เลยบ่มีใครอยู่นะครับ ก็เลยอันนั้น นี่แม่เพื่อนสบายดีไหม
สบายดี
<laughs> ฝากท้องหน่อยเด้อมื้อนี้เด้อ ฝากท้องกับสาวพลอย เพื่อไปขายหน่อไม้เมื่อกี้นี่บัดนี้ FC ไทยมาตั้งหลายคนว่ามาซื้อนำถ้าบ่ซื้อของเพื่อนเบิด เอาไปซื้อของคนอื่นเพื่อนก็คือให้คนอื่นซะ คือบ่ขายของเจ้าของ
เอ้าก็เจ้าว่าเอาสองกล้องนี้เนาะกะ
โอ้ยก็คือบอกว่าเอ้ามันบ่แม่นของน้องได้นี่ <laughs> โอ้ยผู้บ่าวไทยก็ได้ตั้งใจมาจีบสาวลาวไปแล้วแบบ เมาเบิดมันเป็นเมาของคนอื่นบ่ได้เมาของสาวพลอยงงมาก <laughs> โอ้ ชีวิต <laughs> นี่ทุกคน เอากลับมาพอดีเจอกันเจอ FC เฮาพร้อมเพิ่นมาจากจันทบุรีและที่สำคัญเขาเจ้ามาจากทั่วประเทศเลยเพิ่นมาจากทั่วประเทศเลยนะครับเพิ่นพากันมาเที่ยว แล้วแบบขับรถโอ้10 กว่าคันเป็นคาราวานเลยผู้ใดแซงบ่ได้เลย แบบ
ขี่เร็วแล้วนะ
เร็วมากด้วยนะ <laughs> เร็วเร็วแฮงอ่ะคือขี่เร็วแบบเร็วอ่ะแล้ว คือรถคันอื่นแซงบ่ได้อ่ะคือถ้าแซงแซงปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลยถ้ามันขาดกันก็คือขาดนะเพราะว่ารถพ่วงก็หลายนี่เพิ่นเลยมาจอดตลาดบ้านนาดีมาหาน้องพลอยคนดัง มาหาน้องพลอยคนดังกันเลย เพิ่นก็ขายอันนั้นอยู่หันพอดีขายเอาไหม บัดนี้เขาเจ้าเราเมา เมาผัด เมาน้ำสาวพลอยแต่ว่าซีเอาของคนอื่น ก็เลยเอาไปเบิดเลยคนอื่นได้กลับเมืองเฮือนซ้ำบ่เปาลีดเหรอ ไม่เหรอ <laughs> เบิดซ้ำเนี่ยอันนี้เรายังบ่เบิดเนี่ยเหลือสองกองไงทุกคน นะ สำคัญอยู่กระถาง5,000หรือได้หลายกว่า50อ่ะ หลายกว่าบ่หรือจังไดเพราะว่าอยู่นั้นมันสองถาดเด้อ
หลาย
ถาดละ30บ่ได้ขอลดเพิ่นเนาะ บ่ได้ขอลดเพิ่นแต่ว่าหอยนะก็สองอัน50อ่ะนะหอยนะ หอยนะ50ทางเฮาเท่าไหร่
อันนี้ทางนี้อันจานละ40,000
จานละ40อันนั้นจานละ30สองถาดสองจาน50ทางนั้นมันหลายก่อนบ่หรือจังได แต่ว่าทางนั้นมื้อนี่คนละขายหลายแฮง มันแต่นะ แต่ว่าเฮ็ดนี่มันมีสามถาดนึงเนาะ ก็เลยแวะเอา
ฝนอันฝนตกมันบ่ได้ออกเห็ด
อ๋อ
ก็เลยมีแต่ฝน
อ๋อเพราะว่า
ถ้ามันแดดพอได้อยู่เห็ด
ไอ้ คิดว่าบรรณาดีมัน มาหลายรอบแล้วมันบ่เหลือจักอันนะก็เลยซื้อมาแต่คุณว่าซื้อไว้ แต่ฮู้จักว่าอยู่นี่มีก็สิมาซื้ออยู่นี่แหละ ก็ได้กินแกงเห็ดปวกสมใจทุกคน ฝีมือน้องพลอยด้วยนะ อ๋อมาเขียบเพื่อนปลูกเอามาเขียบเจ้าหรือมาเขียบให้นี่
มันเทียบเขา
อ๋อ มันอยู่ใกล้เฮือนนี่ก็เยอะแล้วกัน <laughs> ต้นมะเขียบ นี่ทุกคน เขาตั้งเขาบอกเพื่อนเข้ามาเลยฝาก อันนั้นแม่นเพื่อนซื้ออย่างก็แม่บักอันกระทันนะ
เล่น
ซื้อเลน ฝากไปเลนเพื่อนอันนั้น เพื่อนขายหน่อไม้ให้เนาะเลยหน่อไม้สองห่อกับตะกแตนเท่าไหร่
กับ ตั๊กแตน
50,000
ตั๊กแตน50,000
ไปการเมื่อคืน
ถงละ50,000เนาะ
แม่น
เจ้าได้จักถง
ยังบ่ทันได้ใส่ถุงใส่ข้อง
ใส่ข้องไว้เอ้า
แม่น ใส่ถุงมันสิอัน
อ๋อต้องชั่งต้องแบ่งเนาะ
อ๋อ
แม่น
ถ้าขาย
ยังไม่ได้แบ่งเลยอยู่ฮะ
ยัง
บอกเพื่อนว่าจังได๋ซะ
ขายเบิดนั่นเลย50
อ๋อรวมเบิร์ดละ50โอ้บ่ได้ซื้อตั๊กแตนมาอันนั้นเบิ่งเนาะ <laughs> ตั๊กแตนอ๋อมื้อไหนกินอยู่เฮือนสาวจอยหั่นเนาะครัวหั่นบ่
แม่น
ไปก้านอยู่ไสอยู่ข้างทางหั่นบ่
ข้ามคาหั้นนี้
อ๋อมันมากินใบนั้นสมพอเขาเจ้าจังบ่ตัดต้นน่ะนะ
แม่น
ข้างทางอ่ะเพราะว่ามันได้ตั๊กแตนหลายแล้วยามตั๊กแตนก็กินตั๊กแตนเลย อ๋อโปรตีนสูงนี่ทุกคน อย่างก็ต้มหอย
แม่น
น้องพลอยต้มหอยหอย
หอยหอม
หอยหอมหอยหอมนะครับ มื้อนี้ซื้อหอยหอมกับซื้อ เห็ดปวกมาแล้ว บัดนี้ให้ผู้สาวเห็นเป็นกินนะครับ นี่แหละ เลย
ด้าน
ซื้อหมกเพชรมาพร้อมเพราะว่าย่านบ้านนี้มันบ่มีหรอกหมกเพชรเนาะบ่มีเนาะ
แม่น มีแต่มะเขือ
แต่ว่าบ้านทางพุ้นเขาเจ้าปลูกบ่ได้บ่
อันนี้ก็ได้คือกันแต่ว่าบ่ได้ปลูกนะ
อ๋อ ถ้าปลูกหมกเพชรคือแต่สิคักต้นใหญ่ๆฮะได้2 ปีฮะสูงสมหูท่วมหัวไปแหละ แบบนี้นะหมกเพชรเครือแล้วนี่ก็ได้ เพิ่นล้างเห็ดแล้วเพิ่นก็สิแกงให้เพิ่นกินนะทุกคน เพิ่นบอกว่าซีนหมูแซ่บ ซีนหมูอันยังคือแซ่บ
ปิ้ง
ปิ้งเหรอ
อืม
ปิ้งจำแจ่วนี่บ่
แม่น
เดี๋ยวมื้อหน้าให้เพิ่นเฮ็ดปิ้งหมูเพิ่นกินนะทุกคน เพิ่นกินฮอดอันนั้นผู้ใด <laughs> อันซีนก็แซ่บซีนหมูก็แซ่บเนาะ
แซ่บเบิด
รอบนะเฮาให้เพิ่นก้อยลาบหรือก้อยลาบซีนเพิ่นกินเนาะ วันนี้รอบนี้เลยอยากกินแกงเห็ดปวกเลย มา2 รอบแล้วได้ว่าอยากกินแกงเห็ดปวกรอบนึงก็อยากกินแกงเห็ดปวกมาพอบ่มี หัน กินอย่างให้อยู่งานบ่ต้อมแน่นอนรอบนึงเนาะเอากินอย่าง ตำบักหุ่งเหรอกับอย่างปลาเนาะ
แม่น ปลา
ปลา
ปิ้งปลาปิ้งปลากับตำบักหุ่ง
ปิ้งปลา ตำบักหุ่งเพราะว่า ตอนนั้นหันเห็ดเบิดเห็ดบ่มี วันนี้เลยเห็นเห็ดเลยซื้อ
นี่มันน่า
เห็ดมันแต่บ้านแตนครับทุกคนเพราะว่า บ้านนาดีมันก็มีอยู่ดอกแต่ว่าพอหามเฮาสิมากินนี่หรือผัดเบิด ก็เลยซื้อมาแต่บุญแต่อยู่หันก็เหลือ3 ถาดสุดท้ายได้ฮะ แต่มานี่มันก็มีแค่2 ถาดเนาะมันบ่มีค่อยมีคนไปหามันหามันกับยากมันกับบ่มี
ฝนตกนำ
ฝนตกอีกแล้วฝนตกแห้งด้วยนะตอนยามออกมาตอนนี้เริ่มซาแล้ว ฝนซาแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเพื่อเสียเมนูยังให้กินมันมื้อนี้ทุกคนมาฝากท้องกับสาวพลอยเดือนละเทื่อ2 เทื่อเดือนละเทื่อไปเลย2 เดือนเทื่อบางเทื่อ แต่แรกว่าจะอันนั้นเนี่ยสาวจอยพัดไปบ้านกนควายกันเลย
เลือก
บ่ได้อยู่หันก็เลยได้มาเอสอยู่เฮือน
เอาซาดลงมาปูเตียงแน่
น้องพลอยนะครับ
เออ
ผู้สาวแบกนำทุกคน โอ้มันคือแข็งแรงแท้ ว่าอันนี้แข็งแรงแล้วนะไข่ไถนาเบิดท่งอ่ะเอา ไถผู้เดียวเหรอหรือว่ามีไผช่วยเนี่ย
ไทยผู้เดียวเลย
ถึงไถถึงข้านผู้เดียว แต่ว่าติดรถไถบ่เป็น บ่า เฮามาบ่ทันยามเพิ่นไถนาเนาะเห็นแต่เขาเจ้าถ่ายลง นึกว่าทำคอนเทนต์ซื่อบ่ได้ ถ่ายอันถ่ายเองเบิดท่งเลย พ่อหามีหน้าที่แค่ติดให้อย่างเดียว เจ้าคือบ่ฮัดติดซะ
ยา
ย่าน
ใส่แห้งโพด
มันใช้แหงโพดย่านมันตีแบบแค่วรุด แค่วรุดอีหลีฮะแล้วมันหลายคนอยู่เดี๋ยวบ้านมันก็แค่วรุด ขับมันรุดมือแล้วมันปื๊ดมันยังหมุนอยู่
บ่กล้าดิอันนี้ย่าน
อ๋อน้ำอันนี้เขาเจ้าเขาเอาส่งเลยเหรอ แต่ว่าทางเขาเจ้านี่ขับรถมาสิจะเรียกแล้วนะทางใหม่นี่ มันอันนั้นแหละ
ใคร
มันเขียวแล้ว
จอย
จะเดบิตุยเอ้ยจินจะเดบิแหละ
มันจะแกงเห็ดปวกครับทุกคนมากินแกงเห็ดปวกน้ำกันมื้อนี้
ลงติ๊ก
ครับอันนี้ เพื่อสิตำแจ่วสีมือน้องพลอยสิเป็นจังได ว่าอยู่นี่กับบ่มีปลาได้ขายทางหน้าฮะเนาะ แม่นเหรอทางหน้าฮะบ่ได้มีปลาขายเหรอพลอย ฮะมีแต่หน่อไม้เหรอ มันหน่อไม้กับกระปู แม่นเหรอทางหน้าทางตลาดนี่ มีแต่หน่อไม้กับกระปูออกปลาบ่มีเหรอ ปลาเขาเจ้ามีแต่หามากินเจ้าของมันบ่ได้หลายปานนั้นเนาะ เพิ่นใส่อีหยังแล้วนี่
ตำข้าวเบื่อใส่
ตำข้าวเบื่อกับบักเพชรเหรอ
แม่น แม่น
ทุกคนบ่ได้มีหยังเนาะ แต่ว่าแซ่บนะครับมากินรอบไหนกินอันแกงเห็ดอัน
แม่น
เห็ดแคน
โอเค
กับน้องพลอย นะครับ มาอยู่นี่กะผักกับบ่มีขายผักกับบ่ได้ค่อยปลูกบ่ได้
ปลูกบ่ได้
ก็เลยอันนั้นผักอีเลิศเพิ่นก็มีแต่อยู่ทางเทิงอ๋ออยู่เทิงเขาบ่ได้มีแบบปลูกอยู่ในบ้านเนาะ
แม่น
ก็บอกเอามาปลูกใส่แล้วแถวนี้ ไปโลกมาปลูก ยังบ่มีปลูกนะครับอันนี้ซุกบ่
สุกแล้ว
หอยหอมทุกคนเห็นปะ ซุกแล้วนี่
สุกแล้วมันพุดละ
มันโคตรแล้ว ปีละเทื่อเนาะปีนี้เรายังไม่ได้กินเลยหอยหอม หรือกินแล้วกินอยู่ใช่
เดี๋ยว
บอต้อมเหรอ
บรรทัดได้
อ๋อบรรทัดซื้อไปจากบ้านนาดีไปให้ สารน้ำเพชรเอ็นให้กินหรือบรรทัด ลืมเลยนะเนี่ย วันนี้มากินเฮือนน้องพลอยนะครับ แต่ว่าเป็นหอยบันแคน
บันแตน
บันแตนเราผิดบันแตนบ่ได้เป็น
มันแตน
หอยบันนาดีนะเพราะว่ามื้อน่ะมาถามเขาเจ้าเราเขาเจ้าบ่ได้ขึ้นไปว่าซั่น
แม่น
น้ำท่วมฝนตกบัดมามื้อนี้เอ้าก็คือมี ก็คือน้ำท่วมก็คือฝนตกบ่ได้หยุดจากมือบัด
ก็เจ้าขึ้น ไปเอาเมื่อวานนี้
อ๋อ เพราะนั้นว่าน้ำท่วมเขาก็ว่าบ้านนี่บ่มีดอกว่ะ บ้านละพันมีคือเก่า รอกินแกง เห็ดปวกนะครับทุกคน รอมา2 เดือนละ3 เดือนเลยป่านนี้ยังได้กิน ฝีมือน้องพลอยนะครับ
ตำแจ่ว
ตำแจวแล้วทุกคน ตำแจวฝีมือน้องพลอยใส่อย่างนี้นี่
กระเทียม
กระเทียมแป้งนัวบักเพชร
แป้งนัวส้ม
สำนั้นบ่เกลือ
เกลือ
นี่ ปลาแดกได้ใส่บ่ใส่ บ่ใส่เหรอ อันนี้กินกับหยัง
หอย
กินกับหอยอันนี้ปกติเพื่อนเอฟแบบนี้เหรอ
แม่น
อ๋อง่ายๆทุกคน ตำแจ่วสาวพลอย กับ
หมดแล้วเห็ด
นี่สุกแล้ววะ เจ้าใส่ผักอย่างนี้
อันไข่ตู้
ผักอีตู่ เสร็จแล้วทุกคนเอาซิม เบิ่งกินข้าวน้ำเดียว เป็นอะไร
พอดี
พอดีโอเคพอดีกับแซ่บ แซ่บแซ่บเจ้ากับแซ่บอ้ายคือกัน เสร็จแล้วทุกคนมา กินข้าวน้ำกัน ว้าว เหมือนมาเลยลูกสาว ยกแนวกินมากิน บอกแม่ไหมแม่พ่อหรือไหม มีอันนี้เมนูผู้สาวนะครับมีไอ้ ต้มหอยหอม กับไอ้
แจ่ว
แจ่วกับอัน
แกงเห็ดปวก
แกงเห็ดปวกนะครับทุกคนมากินข้าวนำกันนะครับทุกคน มาฝากท้องกับน้องพลอยให้เพื่อนเอสให้กินแล้วก็ ให้ เพื่อนอันนั้นมากินน้ำนะครับนานๆนะเราซีได้มากินอยู่เพื่อนนะเทื่อนี้เป็นเทื่อที่เท่าไหร่สามหรือสี่สามเทื่อที่สาม ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับที่มากินข้าวบ้านน้องพลอยนะ เราจะไปใส่ <laughs> จะไปใส่หาเกือบเจ้าของ <laughs> เอา
หนาว
จะไปใส่ป่ะนี่ <laughs> มาเลยแม่ อ๋อเข้าเพิ่นเบิดเหรอเพิ่นเบิ่งนะฮะ
นี่ได้ปะ
อ๋อ เพิ่นเบิดทิพเข้าเหรอแม่มาแล้วแม่ <laughs> มาได้ ทุกคนมากินข้าวกับน้องพลอยชิมเบิ่งจะคำเนี่ย เนาะชิมไม่อย่างก่อน แนวมันแซ่บ
แกงเห็ด
แกงเห็ดเห็ดถั่ว ปกติเพิ่นมีแต่เอาไปขายได้เพิ่น นะ แซ่บอันนี้หอยเด้หอยกินยังไง กินให้เบิ่งดูกินหอยจังไงอันนี้เพิ่นก็เฮ็ดเอาบ่
แม่น
อ๋อ
คิดเอง
เฮ็ดอันนี้เองนี่อันไม่แต่ก็ไม่จิ้ม กินเบิดฮะอันนั้นมาเลยเหรอเงามาเลยบ่
กินเบิดเลย
กินมาเลยจำแจ่วฝีมือเจ้าของ แซ่บ
แซ่บ
เยี่ยม <laughs> โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วมากินข้าวนำกันนะครับมากินข้าวน้ำน้องพลอยนะครับ ทุกคนโอเคไปแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย